สวัสดีครับผม สวัสดีกับเฮามันไทบ้านครับ มื้อนี้ก็มีเมนูต้อนรับพี่เดียวอีกแล้วครับ พี่เดียว ก้อยเด็กอีกแล้วนะ จุอีกแล้วนะ
จัดไป
โอ้โหเที่ยวจะมากินก้อยเนาะเจ้าเนาะอยู่สมุทรปราการบ่มีขายวะ
บ่มีครับ
ไม่มีขายนะ ไม่ได้จุนะ โอ้พอจัดมาจากโลนี่ อ๋อ
โอ้
เมื่อเมื่อนี่
สิบสิบห้าโล
เมื่อนี่อะไรหาพัน
สี่พันสอง
สี่พันสองโอ้ อ๋อ
เขาขายใส่
ก้อยก้อยดึกนี่แพงนะพี่เดียวนะ
ดอนม่วงบ่ ดอนม่วงบ่ขายใส่
โอเคครับผม
อ๋อ
มาก้อยเด็กครับ แล้วก็จุกันแซ่บๆครับผม
บินพร้อมเลย
มีตับอยู่อ่ะพ่อ
นี่นะ
โอ้ได้การได้การ
โอ้นี่มันก้อยเนาะ
ก้อยลิ้นเลยนะ
อันนี้รับมีดมาเลย
จุตับ จุตับแซ่บๆ อือหือปอเนื้อสดๆ
โอ้เมนูก้อยดึก
ก้อยเด็กอีกแล้วอุ้ย
โอ้
เออ
โอ้ก้อยเป็นขาเลย
ซอยทีทีให้อุ้ยหน่อยนะ อุ้ยบอกยำยำยาก
เนื้องามนะอุ้ย
<laughs> ซอยทีทีให้หน่อยนะ
จัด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  เอาจับจับทีที
โอ้ยสุดยอดเลยก้อย
เนื้อแดงขนาดนี้ไหม
จุจุก่อนเลยพี่เดียวจุก่อนเด้อเห็ดแจ่วจุก่อน
เดี๋ยวจะหน่อยมกประเดี๋ยวขึ้นมาดอกมามาฮอดแล้ว
อ๋อน้ำมกมาฮอดหรอบ่
กำลังขึ้นมา
อ๋อเบิ่ง
รถตี
มาครับคนใหม่
พี่เดียวเบิ่งสุดซ้ำแหละ
คนคนใหม่แล้ว
มันมันตีติดรถได้นี่
เนี่ย ไม่นึกเก่าก็ต้องว่ากัน
อ๋อ ครบสุด นี่ยังนี่โอ้มีดซ้ำแหละ
โอ้
ติดรถได้นี่
อ๋อ ถึกใจเลย
โอ้ย
ใจกาเลย พี่เดียวเฮาก็ซื้อติดรถเฮาไว้จักสุดนะแม่ไว้ไว้ซอยจุนี่นะ <laughs> โอ้คักคักคักของพ่อ
โอ้
สุดนี่เท่าไหร่พ่อ
ซื้อไอ้โลตัสเท่าไหร่
อ๋อ
แปดร้อยเท่าไหร่
โอ้แต่ว่าอันนี้มาเฮ็ดเอาเอง
เฮ็ดเอายิบเอา
อ๋อ โอเค ไปเดี๋ยวจัดเมนูแซ่บๆครับผม ก้อยซอยจุย่างต้มครับ โดยแม่ครัวตุ๊กตาอีกแล้วนะครับผม
ลิ้นต้นเอาเนื้อก่อน
อืมครับผม เนื้อสดๆแดงๆครับ
มันจะก้อยหลงตา
คันนาหนาๆครับผมโอ้สุดยอดมาก เนื้อสดผักอีหลีแดงขนาด เคียงได้นี่เพราะ
นี่เลย
อ๋อรังผึ้งครับในการเลยกึดๆเลยนี่
โอ้บ่ได้ต้องให้ต้อง
แจ่วขม
นายอำเภอสั่งต้องเลย
ๆอ๋อลิ้น
เฮ็ดได้เลยลุงเฮ็ดเป็นบัดนี้
อาเฮ็ดอะไรครับ
ปล่อยลง YouTube ลงอันนี้เลย
โอ้ อ๋อลิ้นนี่หมดโคนเลยวันนี้พ่อ
ก็เป็นเลย
อ๋อตับ
นายบ่ สั่งให้ตั้ง
โลลืมซอยตับใส่จานจุเนาะ
ตั้งเพจกำนันบ่ กำนันเขาก็บ่ไหว
<laughs> คัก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 ได้การได้การ
ก็ตั้ง
พี่เดียวทำอะไรนี่ เล่นเล่นขี้เหรอ
ขี้ครับ
โอ้ ขัวเพี้ยครับขัวเพี้ยไว้เห็ดแก้วครับผม เนี่ย
มื้อใดมีการงานให้เรา
หัวพี่เห็ดแจ่วครับ อันนี้เด้อาเห็ดหยังซอยก้อย
แม่
เบ้ย กลางครับผมโอ้เชฟซอยก้อยเขาสั่งตรงจากกรุงเทพเลยเด้อนี่
ไล่ตามเขาแล้ว
<laughs> มีจะได้กรุงเทพไปอยู่กรุงเทพโดนเติบแล้วนี่วันนี้นะ
มันก็เป็นอะไร ไปเนี่ยโอ้ยนี่จะโทรก็
ผมมาจากกรุงเทพใหม่ๆ
โอ้จะให้ผมแก้เลยหรือไงวะ
หลับตาย
เจอหรือไง
มันมันเป็นมาตั้งแต่
<laughs> สักสักโบกไหมบ้องน้อยนะ
ก่อนแล้วเขาจะมาเป็น
หนักเลยครับ
หนักเลย
ผู้อาวุโสเออพ่อที่ได้ต่อเนื่องไปอันนี้มันบ่เคยผ่านมาตั้งแต่
โอเคครับผม กินเมนูแซ่บๆต้องกันครับ
เกิดมาเลยกูจะตายถิ่นยังบ่เคยค่อย
พี่แล้วผมสนใจซอยจุพี่แล้วนี่
ว่าง่ายว่าไปตามภาษาบ้านเราเนี่ยไป
เนื้องามเนาะพี่เนาะแดงคักเลยวะ
เนื้อมันแดง
หัวตายซ้ายสลบเลยเนี่ย
อือหือ
เนี่ย
คัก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 
หัวตายซ้ายสลบ
เขาเป็น
เอาตะไคร้ใบมะกรูดใส่ในเด้อ
อืม
ใช่หรือมั้ง
มาไหมครับนี่
ซอยจุมาแล้วครับผมซอยจุมาแล้ว
ลองบอกเอากล้วยตัวนี้ ไม่รู้เนี่ย
พี่เดียวนะไว้ก้อยแรง
ว่า
เออ
อ๋อเมีย
เออเอาบาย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  ตอนใหญ่ๆเราจะอันเนี่ยฮะพี่เดียวฮะ
อืม
เออตอนนั้นอยากจุอีกได้เพื่อน เอ้ยโอ้ลูกเต่าเลยวะ
เอาเลยครับ
อืม
เอาปลายมันเด้อ
นี่เด้นี่
ทีเดียว
อืมซอยจุครับผม รายการเลย
ตีแซ่บ แต่ขึ้นจุบตาย้ไว้
โอ ตอนเกรงใจวะนี่ปลายตับนี่
อืม
โอ้ขอลองก่อนเด้อ อ่าโถเขาว่าสุดยอด
มันขาวว่าว่าทับแนบเรือ
เออสุดยอดนี่ปลายตับมันเลยเนาะนี่
ทับแนบเลยทับที่มันติ่งออกมา
นี่ครับผม
เอามากขนาดเลย
อืมน้ำจิ้มแข็งๆเลยน้ำจิ้ม
หนักขั้วก็อยู่หูจักเลย
สูตรสูตรสารวัตรแฮบว่าน้ำจิ้มนี่
อันนี้มัน ตรงไหนมันแซ่บ
โอ้ย
วัวงัวนี่ตับถึงมืดหัวหมดเขาบอก
อืม
อืม
อืมทางนี้ซอยก้อย
เวลาวัวงัววะ เห็นงัว
หน้าจิ้มระบอจุนี่
ตับถึงมืดร้อน
ว่าจนเอื้อน้ำ
สองคำเนาะ
อืม
ยี่นี่
ถั่วพู
ง่าย
กับแก้มครับ
เอามาเด้อบึก
ดูว่าตาไม่สิกล้ากินคนเดียว
เออ
ตับกับไอ้
ตับนี่บ่
ไอ้ไอ้ขนาหนา
อืม
ตาสิกีบผู้นี้ปล่อยไว้กูมู
มันน่ะบ่มีไผยอมมันกินไม่เชื่อมันสิกิน
แต่ส่วนมากในตับเนี่ยมันสิกินได้ง่ายแล้วหมดในล่างอย่างนี้สิ
อืม
สาสิกีบมันต้องไปล่างก่อนดิ
สุดยอดสุดยอดครับ
อืม
สามสิบกีบก็ต้องล่างครับสั้นเอา
อืมเอาแล้ว
อืม สั้นๆออก
ครับสั้นๆเอาครับ
พันตับเลยบัดนี้
แม่นสั้นๆเอา
แต่ตับนี่ออกมามันดูขู่เลยซอยมามามาเลย
อืม ได้การเหรอ ครับครับไอ้ดุนบอลองบ่
มกจีพน
<laughs>
นี่ อันนี้มกจีพน
อืม
งามแรงไหม ไปนอนหน้า ไปนอนหน้ากันหน้าตู้
อืม
ได้หนู
อืม
งามแรง บ่ได้ถิ่มฮอดขี่ไหม
นี่แบบนี้เลยครับนี่
ขี่เพี้ยไหมเนี่ย
ผักคีริ้ว
มกเลย
ผักคีริ้วขั้นหน้าหนา
หัวใช่กันนี่
เนื้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
ไปบ้านเขาแท่หน้าเนี่ย
เอายังกินจุอยู่นี่เดตัวนี้นะจะปรุงเอา
บ้านเขาแท่หน้าเนี่ย
ก็ได้เหี้ยใส่ไม่รู้จัก
ส่วนปุ๊บก่อน บ่ายเที่ยงพอแล้ว
ประเดี๋ยวฟัง
อยากไป
เออสุดยอด
กระเด็น
เยี่ยม
ลงเครื่องมาได้กินซอยจุเลยเนาะ
แม่
อืม
ครับ
ครับ มาถั่วเก็บมาสดๆเลยอืมแล้วกลาง
แม่นแม่น
บสู่ถั่วพูเอาวะ
เดี๋ยวเขาพูดนะ
นี่
น่ามากเนี่ย
อืม
ครับนี่เสียบตัวก็เสียบ
อืม
เอาไพ่ว่าจะจัดเลือดแปลงวะ
นี่ข้าวลองบวบ
เรียบ
เรียบบอก
เดี๋ยวกลับมา
สายๆหน่อยเก้าโมง อืมครับครับ เอาไหมเอาอีกไหม
เนี่ย เนี่ยมันงามเนาะ
อืม
แดงงาม
สุดยอด ว้าวสามสิบกีบกันนะ อ๋อ
พี่ขันอยู่สมุทรปราการนี่สามจานนี่ประมาณประมาณเท่าไหร่พี่ห้าร้อยบ่อยู่เลยเนาะ
เนื้อลงไปบ่าเนี่ย
เดี๋ยวหากระปูกระปูที่ไปสะกดต้อง
เนี่ยคือของเฮาอยู่บ่นี่ อยู่พูดกันเลย
บ่คือเด้
ลุง
มันเป็นเนื้อโคขุนบ่
อืม
นี่บ่ต้อง
ครับ
เนื้อโลสองร้อย
เนื้อเนื้อขาวเนาะ
ได้กระปูมาแบบเมื่อก่อนจะได้ต้องลงยูทูบให้
แม่นอยู่อยู่หมู่บ้านสยาม เข้าไปข้างใน
ลองเบิ่งนะว่าตำ
โลสองร้อย
อืม
บักหุ่งแล้วเขา
งัวไง
เขาก็สิเอาไว้
จะบอกเลยว่าแต่ตอนนี้พูดนะ
มันเป็นเนื้อ มันเป็นเนื้อสีชมพูเนาะเนาะ
เครื่องเครื่องปรุงเครื่องแก้มของมัน
ครับครับ
เสียอย่างเดียว
กับเมี่ยงเขานี่
มันบ่รู้รสชาติ
อืม
เมี่ยงข่านี่นะ
ของเหงือกนะ
เมี่ยงข่ามีมากระถินมัก
เป็นเหงือกปลอมไหม
อะไร
เดือก็ได้
อ๋อ
เนี่ยต้องลองลองเฮ็ดดู
แค่นี้ถอดกินเดียว
กินกับปูสดเหรอ
เออกินกับปูสด
อืมครับได้ได้
เมี่ยงข่าเนี่ยหมายว่าเมี่ยงข่ามันก็ได้แต่บ้านเฮาเนี่ยตำเมี่ยงข่าซื่อๆแต่สูตรของมันนี่สิให้แซ่บให้นวลมันต้องใส่งาเด้งาขั่วงาเขาใส่
อืม ครับ
ลากินเป็นปะ
มันจะคักเลย
ครับได้ครับ
ได้กินอย่างไป
ประเภทเมาข้างเมาแห้งนี่โอ้โห
อาเจ็บคอ
เติมน้ำปลา
เขาตำเมี่ยง
ได้กิน
หน่อยเนาะ
ข่าเข้าไปในหัว
ลองดู
อืม
ช่วงวะ
โอเคหมด
เอาไปพิษสักหน่อยนึงหมด แต่ว่าต้องใส่งา
อ๋อหมักพริก
ไม่ได้กินโดนนะ
พริกเผ็ดค่าขนาด
งางา
บ่คาล่ำเจ้าของ
เขาขัวงาใส่นี่
จิ้มจุละ
คันมันบ่ได้
จะโกง
อืม
งาดำเหรอตัวของอยู่แซ่บตัวมือ
แห้งเราต้องกินเป็น
พักไปเรื่อย
มันจัง พลังตับ
ผักชีไปเรื่อยเนาะ
พักไปเรื่อย
ขัวกระปูเนี่ยสักน้อยขัวกระปูน้อยเนี่ย
หมายห่อเลย
มักเดือเนี่ยหรือบุ้ยมักเดือกับ
อืม
มักกัดมัก
คอกระโซ่ด้วย
อืม
ครับ
รถไปสักคนอยู่
อืม อืมแล้วครับ นะถ้าไปกินก้อยบ่ายเดียว้
โอ เห็นแล้วว่า
เริ่มมาแล้ว
อืมโอเคหน้าคนเลยเด้อก้อย
โอ้ย
ปรุงเลย
ก้นให้ผู้เฒ่าแล้วก็ขัวเลยเด้อนี่
เรานักเราอย่างนี้เนาะ
บ่ต้องเห็ดเผ็ดอะไร
เอาอันเล็กย่างมาในท้อง
เพี่เด้อ
ย่างเหรอ
เพี่ใส่ก้อย
นะ
คือว่าจะประกอบขับรถคือ ว่า
ดีป่ะมี่บ่
คืออยู่
พี่เดียวคือต้มดีจังวะ
โอ้ย ต้มฮ้อนๆครับผมเบิ่งเนื้อเสือกับมีครับผม เนื้อเปื่อยพวกป้องใส่พวกใส่อ่อนอย่างนี้ครับซอยมาต้มครับผมต้มขมๆนี่ครับบ่ต้องใส่อย่างไรครับเกลือกับผงชูรสน้ำต้มนี่ขี้เพี้ยครับผม ต้มแซ่บๆฮ้อนๆทั้งนี้เดี๋ยวอาย่างสุกหรอย่างเฮา
ตลาด
ดูดิ
โอ้เนื้อซอยก้อยไปเรื่อยๆเนาะ
มันเขาก็ลงซ้ำทุ่ม
อืม
ครับ
มันนี่ครับ มันบ่เข้า
โอเคครับอ้าว เลือดแปลงอ่ะ
ทุ่มซิ่งคอนโด
ไม่ทัน
เป็ด
โอ้ยพลาดแล้ว
เมื่อเช้า
นะครับเบิ่ง
ต้องแนะนำไปเอาอยู่บ้าน
บรรยากาศ ไอ้ดูนไหมสดฮ้อนๆนะ
มักเพชรเสื้อ
ทีเดียวเอาลวกลิ้นด่านลิ้นจากบาทนะแม่น้ำต้มฮ้อนๆนะไว้ไว้
เขาใส่คนเดียวหนูเพชรมากมากคนเดียวได้เพชรไหน
โอ้เนื้อสดคักขนาดเลย
เขาใส่หัวสาม
มาครับนะเรื่องมามา
เขามาว่าไปสวบปั๊บเนี่ยมาว่ามึงบ่รอดไปบ่รอดเลย
เจ้าตาไก่
นี่ครับผมย่างหอมๆโอ้สำนีได้เลยนี่แม่
พอสวบปั๊บมักเพชรเขาใส่ได้สามหมาก
มันสิหยาบโพด
เพราะมันกินมันติดเบ็ดมันก็พางเลยตีนมัน
ว่านี่ครับ อืมหอมหอม
มันเป็นข้อเส้นเรียบร้อยเลย
จะย่างไว้ถ่าเดี๋ยวนะพูดมา
อ๋อโอเคครับ
เมื่อไหร่ซะไหน
โลหิตก็มีเด้คันสิแบ่งถ้วยๆหนึงโลหิต
กินที่แล้วใส่มาเวทสามหน่วยผม
ตะกี้ กาบิน
มานะเรื่องมานะพี่ครับเข่าทางพี่เข่าทางพี่
กาบินไปใส่เบ็ดอยู่หน้า
ได้ได้ได้
เบ็ดเบ็ดอัน
ครับ
หมามันเป็นเงาเงาคือกี่เดือนเนาะ
อ้าว
เออ
เสียไว้มันก็กินแล้ว
เอาจากนี่เนาะ
ไทยบ้านเดียวกันเลยไทยบ้านเดียวกันหรือว่าสมุทรปราการเลยไทยบ้านเดียวกันเลย
แล้วมาเดียวกันบ่ บ่มาพร้อมเดียวบ่มาพร้อมเดียวเนาะ
ผมไปหับไอ้
ฮะ
ผมไปหับไอ้
ไทยบ้านเดียวกันเลย
ไอ้นั่งรถแล้วไอ้จองตัวเครื่องบิน
โอ้สด สดฮ้อนๆก่อน
ขาเมื่อขามานั่งรถทั่วร์ คัดเอารถมามันก็ทีมรถไว้นี่จ้ะ แม่นบ่ล่ะ เออ
บ่บอกเลยเลยสิครับซอย
บ่แม่นไอ้คือว่าไอ้เมียอยากขี่เครื่องบินไงบ่เคยขี่เครื่องบินใน
อืม
โอ
ชีวิตนะ
ครับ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 
้
อืม
แม่เดี๋ยวสิ
แล้วพาเมียขี่เครื่องบิน
บ่ที่อัน
ตักน้ำแข็งใส่ถุงแม่
ขาเดียว
เอาน้ำแข็งมาใส่นี่ไว้นะ
อยู่นี่เท่าไหร่เลยพี่
ครับ
เขาหก
บ่เขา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 กลับเท่าไหร่จักบาทพี่
ครับครับครับ
โอ้ยพัน
แซ่บครับผม
สามสาม
กว่าบาท
ว่างปลาบางที่อยู่ไสอบตว่างปลา
คน มาสี่สองหกเลย
กินแล้วครับต้องกินละ
มันอุ้ยปลาเค็งแซ่บ
อ่าเมนูต้อนรับไทยกรุงเทพนะครับ
ๆนี่แล้วแจวหน้าเห็นหน้ากระโดดใส่เลย
ครับ
หน้ากระโดดใส่อีปูเนี่ย
เมนู เนี่ยเนาะ
โอ้ยคือทอดนอกนายอีกระปูเนี่ย
โอ้ยเมนูแซ่บๆพี่พี่ลงลังเลย
มีของแซ่บ
แซ่บ
ครับ
เจ้าอันนี้ นี่นี่
แซ่บบ่นะอุดปลาเค็งนะ
เอามา
แซ่บ
แซ่บบ่
เนี่ย
ให้พอเอามาบอก
อันนี้แซ่บแห้ง
โอ
เออ้
แซ่บแซ่บ
นึกว่าซื้อมานี่ว่าคือว่า
นี่ครับ
มากินข้าวปลา
มากินข้าวบ้านนอกเนาะ
พอจะให้คุย
ข้าวบ้านนอก
ซื้อเมื่อกูย่างแล้วคอยบอกเจ้าเธอที่
ตอน
ลงลงเครื่องแล้วลงเครื่องแล้วได้
ลงเมือง
มานี่
กิน
มายังรู้
อันนั้นเลยวันนี้ครับ
มากิน
ไก่ ปลาแดกแซ่บ กับข้าวแจ่วหละ
มายังรู้มากินปั้น
ที่เจ้ามา
ครับ
ข้าวเหนียว
น้ำหันมีแล้ว
ครับผม
แจ่วแซ่บ หกแล้วงาเงย
เบื่อกับข้าวกรุงเทพเนาะ
เขาบอกต้องให้ยัง
ข่าวเมื่อติ๊บแล้ว
ผ่านเพิ่นเนี่ยได้หรือต้อง
คือจบ
ครับ
เอาแต่ข้าวเปลือก
ครับ
บ่ต้อง
เออเออ
ผ่านเพิ่นน่ะได้หรือบ่ผ่าน
ได้แล้วได้เมื่อแล้วครับ
ทาน
ครับได้เมื่อแล้ว
เรือแต่ข้าวเปลือกครับ
อ่าครับ
ข้าวเปลือกมันสิย่างหยังเป็นกระสอบพุ่น
ตอนรับไทยกรุงเทพด้วยเมนู
เออ
เอาในเอาน้อย
บ้านๆก่อนครับผมนี่ครับ
บ้าน
ตกเปลือกเป็นกระสอบ
แซ่บๆได้การเนาะนะเนาะกับเขา
โอเคโอเคไม่มีปัญหา
ยอดแล้วสุดยอดแล้ว
ครับผม
สบายมาก
บ่แม่นเป็นเขารีบแล้วบ่
พร้อมทุกอย่าง พร้อมบ่มีปัญหาเลยเฮ็ดให้มัน
ๆจำแจ่วแซ่บ
สบาย
เราเงินแล้ว
<laughs>
สองมือได้นะครับ
โอ้ น่ากินเรื่อยๆเลยแซ่บเนาะนะอุดเนาะนี่
แซ่บ กระปูนา
เต็มปากเลยเมื่อกี้เนี่ย
ครับผม ลืมปลา
นายไม่บอกเราเลยนะ
<laughs> อ่า
บ่แม่นผู้สมัยได้สนอก
หน้าบอกหน้าบอกว่าเบิ่งแต่ไอ
บักก้อนนะเข้าบ่เลยเนาะ
แจ่วมะเขือเครือบ้านเฮาโอ้ยบ่ได้
เบิ่งแต่อุ้ยซอบ
บ่
ในยูทูบ
กินแซ่บ
บักก้อนได้กินข้าวอยู่บ่
วันนี้เจ้าของแล้วอยู่ใน YouTube เองแล้ววันนี้
บ่แม่นผู้สมัยสนอก
คือทอดตายำเลยกับเขาไป YouTube
แน่นอน
รถถังนาวสิล่ะวะ
ย่ายกับไป YouTube
นี่มันนอนอยู่นี่มันนอนอยู่เดียว
กับปูแซ่บแซ่บ
อยู่มาต้องไปก่อนดิ
ครับ
ทำบะแดก
นี่
เพิ่นเรียนคุมือมัน
คันโบเมื่อง่ายปลาเค็ง
เข้าค่อยนี่
ปลาเค็งหมู
บัดนี้
มานี่เนี่ย
นาอุด
มันเจอกินแล้วมันลงบ่อยากเข้าค่อย
ปลาหมอเทศนะนะ นี่ในบ่อนี่นี่ตัวซัมพีซัมพี
บะ
บ่อหน้าบ้านนี่
ปลาเค็งโม
มานี่มานี่
ปลาหมอเทศนะนะ
เดี๋ยวพ่อจะเกี่ยวมานี่
กับปลาเค็งโมนะข่อยเอิ้น
อ่านั่นแหละครับเขาเจ้าปิ้งขายตัวละห้าสิบบาทไปเลยนะวุฒครับ
แต่ บะ แต่ว่าในเมืองแบบเอิ้นไอ้ปลาเค็งก้า
ปลาเค็งกาวอ่ะ
เออปลาเค็งก้าแหละ
บ้านเฮาปลาหมอเทศปลาเค็งโม่เลย ครับ
ไปจักไอ้เรื่องเป็นอะไรก็โอ้ได้ไปเข่งก้า
เขาฮ้อนๆแล้วโอ้เขาฮ้อน
โอ้ยจำเจียวมาคือพูดนะ
สไตล์เดียวกันเลย
ถ้วยเจียวจนวินถ้วยเจียว
แก้ว
เข้าสไลด์ออก
นี่บอก อด
ปลาแดกบินเลย
ปลาน้ำโขงมันปลาปลาก้ากันต่าง
ปลาแดกบินเลย
เข้าไม่ต้องห่วง
หากไหน
ก้อนหิวเข่าเราก้อนกินเช้าเที่ยงแรกเลยน้องก้อนเนาะ
มันจะคล้ายกับปลาเค็งไหนแต่ตระกูลเดียวกันเขาเอิ้นปลาก้านะปลาเค็งก้าที่
บักเหียนคือกันเลย
ก็
น้ำโขงเลยวะ
บ่ได้อยู่
โอเคครับผมไปเจอกันคลิปหน้าครับกับเมนู
ไอ้ คลองนี่แหละ
โอ้
แซ่บๆครับเฮามันไทบ้านเบิ่งเต็มโต๊ะครับผมทั้งก้อยทั้งลาบครับ
ปลาก้าน่ะตัวใหญ่ๆ
ทองทอง
แกงเฮ็ดกับ
แกงเห็ดก็มีครับผมปิ้งปลาเค็งน้อยโอ้ยคักคักคักโอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับผม
เหลือง
เอาแกงเห็ดมาโซ่เนี่ย
สวัสดีครับ